ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรนะครับญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้ ท่านก็ให้แสดงธรรมะปฏิสันถาน ปฏิสันถานแปลว่าอะไรปฏิสันถานก็แปลว่าการต้อนรับ ขับสู้การรับรอง แขก มี ทั้งสองทางสองอย่าง หนึ่ง คืออามิสปฏิสันถาน อามิสปฏิสันถานคือการต้อนรับด้วย ข้าวของ ถ้าเกิดเราอยู่บ้านมีแขกมาบ้านแล้วก็ เตรียมข้าวเตรียมอาหารเตรียมที่นั่งที่รับรอง แขกที่เขามาไม่ว่าเขาจะ เป็นผู้ที่คุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยสนิทหรือไม่สนิทมาก่อน เมื่อมีแขกมา การปฏิสันถานนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรทำ อามิสปฏิสันถานก็อย่างที่ได้กล่าวไป สองคือธรรมะปฏิสันถานคือการต้อนรับ ด้วย ธรรม คำว่าด้วยธรรมนั้นอาจจะหมายถึง การยิ้มแย้มเบิกบานการ พูดจาทักทายกับ แขก อันนี้พูดถึงโยมที่อยู่บ้านนะ ฉะนั้นการให้ธรรมะก็ดีการแนะนำ ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษนะสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ให้แก่บุคคลอื่นก็ดีอันนี้ก็ชื่อว่าเป็นธรรมะปฏิสันถานเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเวลามาวัด พระท่านให้ธรรมะ นี่แหละเป็นการกล่าว ต้อนรับหรือเป็นการแสดงการต้อนรับกับ ญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรท่านไม่ได้มีข้าวของ ไม่ได้มี อย่างอื่นที่เป็นสิ่งของให้ แต่สิ่งที่พระมีให้ได้ก็คือธรรมะแนวทาง คำสอนต่างๆที่พอจะเอื้อหนุนแลกเปลี่ยนกันได้ให้เป็นประโยชน์ต่อไป วันนี้ก็ เพิ่งกลับมา มาถึงเมื่อวาน ไป ดูโครงการประทีปเด็กไทย นะซึ่งเป็นโครงการที่หลวงพ่อวิริยังนี่แหละได้ ก่อสร้างขึ้นมาเมื่อ ปี 2518 โน่นนานมาแล้ว50 กว่าปี ท่านก็ เรียกว่าสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะประจำ พื้นที่โดยเฉพาะถิ่นที่ทุรกันดาร นะ ถิ่นที่ทุรกันดารก็จะมีงบประมาณไปให้ที่นั้นๆนะ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ต่างๆที่ทาง กรรมการได้กำหนดไว้ก็จะไปดูพื้นที่ นะเมื่อดูพื้นที่แล้วก็ ผ่านไม่ผ่านก็จะได้อนุมัติ งบประมาณการก่อสร้างต่อไป ท่านก็ทำมาอย่างนั้นตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่แข็งแรงยังเป็นหนุ่ม ท่านก็เดินทางไป สำรวจพื้นที่อย่างนี้แหละ นะจนกระทั่งได้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือว่าประทีปเด็กไทยขึ้นมาเนี่ย หลายพันศูนย์แล้ว ทั่วประเทศไทยซึ่ง เป้าหมายของท่าน ก็อยากให้มีสัก 4,000 ศูนย์ทุกตำบล นะ 4,000 ศูนย์ทุกตำบล ซึ่งที่ไปผ่านมา ก็เป็นจังหวัดอุบลราชธานี นะซึ่ง ได้มีการเสนอ ในการจัดตั้งศูนย์ขึ้นมากว่า 42 42 43 แห่ง ฉะนั้นมีเวลาเพียงแค่ 3 วันทำอย่างไรเราถึงจะไปครบ 43 โรงเรียน นะโยมคิดดู ก็ไปกันโดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรวรคุณเป็น ประธานนำไปแล้วก็คณะญาติโยม วันแรก ดูศูนย์เสร็จ ตีสองครึ่งนะ ตีสองครึ่งมืดๆแล้วก็ไปส่องไฟดูตามโรงเรียน นะส่องไฟดูตามโรงเรียนวันที่สองก็เที่ยงคืนกว่า วันที่สามก็เสร็จเร็วหน่อย เพราะว่ามีโรงเรียนเยอะ มีโรงเรียนเยอะก็ต้องไปดูสถานที่อย่างนี้แหละ เป็นประจำทุกปีซึ่งปีต่อไปก็จะไปสร้างที่ศรีสะเกษ ที่สุรินทร์บ้างทางอีสานใต้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง โครงการที่ หลวงพ่อท่านให้ ดำเนิน และท่านพาทำว่าง่ายๆท่านพาทำเพื่อที่จะได้ ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งถือว่าเป็นกำลังของชาติ โดยท่านมี แนวคิดที่ว่าถ้าเกิดจะพัฒนา ประเทศชาติได้ ก็ต้องพัฒนาจากเด็กก่อนบุคลากรที่เป็น ต้นกล้าให้ได้รับการศึกษาให้ได้รับโอกาส ได้รับการพัฒนาที่ดีเมื่อโตขึ้นก็จะเป็น บุคลากรที่ดีของประเทศชาติของสังคมต่อไป นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเมตตาที่ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านได้มีต่อ มวลมนุษยชาตินะไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ ท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่านั้น นะคืออยากจะอุทิศชีวิตให้กับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น นะให้เกิดประโยชน์ สันติสุข ทั่วโลกนะอันนี้คือคนที่มีฐานจิตใหญ่ นะมีความเมตตาที่ กว้างไกลนะกว้างขวาง ความเมตตาก็คือการมีไมตรีการหวังดีต่อ ตนเองและผู้อื่นอยากจะให้ผู้อื่นได้รับความสุขอยากจะให้ผู้อื่นได้พ้นจากความทุกข์ นะ คุณธรรมข้อนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว อยู่ในสังคมใด ในประเทศชาติใดในบุคคลใด ย่อมเกิดแต่ความผาสุกร่มเย็นเกิดแต่ความ สงบเกิดแต่ความปรองดองน่าอยู่ ถ้าเกิดเรามีเมตตาแล้วคนที่มาอยู่ใกล้ ก็ร่มเย็นสัมผัสได้ ถ้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ให้ความรักใคร่ ต่อผู้อื่น ผู้อื่นก็จะสัมผัสได้ซึ่งต่างกันจากผู้ที่ไม่มีเมตตา สังคมที่ไม่มีเมตตาหมู่บ้านที่ไม่มีเมตตาประเทศชาติที่ไม่มีความเมตตาต่อกัน ก็จะมีแต่ความเอารัดเอาเปรียบแข่งแย่งชิงดีกัน ใส่ร้ายป้ายสีกันเกิดความโกลาหลวุ่นวายไปใหญ่ ฉะนั้นพื้นฐานของความสงบสุขของโลกหรือว่าของทุกอย่าง มาจากความเมตตาปราณีที่มีต่อกัน ฉะนั้นเราดูหลวงพ่อเป็นตัวอย่าง ก็ถือว่าเป็น บุคลาธิฐานคือ เอาบุคคลเป็นที่ตั้งในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติตามหรือว่าภาษารุ่นใหม่เขาเรียกว่าไอดอล เอาหลวงพ่อเป็นไอดอลหลายๆอย่าง เมื่อ อยากจะให้มีความเมตตาเกิดขึ้นเราก็ต้องหนึ่ง ให้เป็นคนมีเหตุมีผล เมตตาจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคือต้องเป็นคนมีเหตุมีผลมีเหตุมีผลว่า แทนที่เราจะโกรธที่เขามาทำอย่างนี้ที่เรามาพูดอย่างนี้ที่เขามาแสดงอากัปกิริยาอย่างนี้ออกมา หรือทำให้เราไม่พอใจเราก็โกรธแต่ถ้าเกิดเรามีเหตุมีผลว่า ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น ทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้น หรือเขาทำไมถึงประพฤติ อากัปกิริยาอย่างนั้นออกมา เมื่อเรามีเหตุมีผลเราก็จะเข้าใจในมุมมองของ คนคนนั้นว่าเขาคิดอย่างไรเขาถึงทำอย่างนั้นออกมานะเขามีความคิดอย่างไรคือเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะเมื่อมีความเข้าใจเกิดขึ้นความมีเหตุมีผลเกิดขึ้น ความโกรธมันก็ไม่เกิดแล้วนะความเมตตาก็เกิดขึ้นมาแทน ประการที่สองคือหมั่นเจริญเมตตามากๆหมั่นเจริญเมตตามากๆทำได้อย่างไร ก็ได้จากการที่เราทำสมาธินี่แหละ เกิดจากการได้บริกรรมพุทโธเกิดจากการกำหนดสติเกิดจากความสงบในใจที่เกิดขึ้น มีพลังจิตเกิดขึ้นมีกำลังเกิดขึ้นก็แยกแยะอารมณ์ได้ ซึ่งอยู่ในปรากฏอยู่ใน นะคุณธรรม3ประการนะ ที่เราได้ศึกษากัน ถ้าผู้ใดทำสมาธิอย่างต่อเนื่องหลวงพ่อก็บอกว่า คุณธรรม3ประการที่จะตามขึ้นมาก็จะเกิดขึ้นอัตโนมัติ 1ความมีเหตุผล2ความมีเมตตา3ความรับผิดชอบสูง ฉะนั้นความมีเมตตาก็เกิดขึ้นมาจาก การที่เราฝึกหัดพัฒนาจิตใจอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเมื่อมีพลังจิตเกิด จิตก็จะรู้เท่าทันอารมณ์ไอ้ตรงนี้แหละที่จะมาช่วยให้เรามีเหตุมีผล ในการที่จะ เข้าใจผู้อื่นในหัวอกของผู้อื่นและ ก็ มีจิตใจเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารีให้กับผู้อื่นได้ แต่ถ้าเกิดพลังจิตไม่มีมันก็คิดไม่ได้ ความเมตตาก็น้อยความเอารัดเอาเปรียบ นั้นที่จะมากกว่า นะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายพึงให้ ขยัน หมั่นเจริญเมตตาเพื่อให้เกิด คุณธรรมข้อนี้ขึ้นมาในตัวเราผู้ที่อยู่ ใกล้เคียงรอบข้างกว้างขวางประเทศชาติสังคมก็จะ เกิดความสงบร่มเย็นต่อไป ฉะนั้นการแสดงธรรมะปฏิสันถานในวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วย อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
สา
ธุ
ธุ
สา
สา ธุ
ธุ สา
สา
ธุ
อนุโม
อนุโมทา